สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้นำเสนอเมนูผัดเผ็ดหมู ใส่มะเขือยาว ใส่ใบชะพลูครับ ขั้นตอนแรกเอาพริกแกงครับ เป็นพริกแกงสำเร็จรูปครับ ไปผัดกับน้ำมันครับ ผัดให้หอมได้ที่ก็ใส่หมูลงไปครับ ผัดหมูกับพริกแกงให้เข้ากันครับ ผัดจนหมูสุกได้ที่ก็ใส่มะเขือยาวลงไปครับ นี่ครับ สีสันน่าทานครับ เมนูแบบง่ายๆบ้านๆครับ นี่ครับ ใส่มะเขือลงไปครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับพี่น้องครับ เดือดได้ที่พอมะเขือสุกก็ปรุงรสครับ ปรุงรสก็มีซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว ผงชูรส น้ำตาลตัดเล็กน้อย น้ำปลาครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบชะพลูลงไปครับ สูตรนี้ใส่ใบชะพลูครับ ปกติจะใส่ใบโหระพาครับ นี่ครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับ สีสันน่าทานครับ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้องครับ